สวัสดีค่ะมื้อนี้กะพอดีมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะก็เลยเห็นเพิ่นตัดไม้ยูคาลิปตัสเป็นปอยูคาลิปตัสเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิมาถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นเอาเผาถ่านเนาะจ้ะไม้ยูคาลิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจด้วยจ้ะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเป็นปลายูคาลิปตัสเนาะจ้ะเนาะปลายูคาลิปตัสเนาะจ้ะแต่นี่เพิ่นกะตัดเพิ่นกะใส่เลื่อย กะสิหนวกหูจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นใส่เลื่อยตัด นี่ จ้ะ เพิ่นใส่เลื่อยตัดนี่ เพิ่นก็เอาไปเผาถ่าน ไปเผาถ่านไปเฮ็ดไอ้ เฮ็ดศาลาหรือว่าเฮ็ดเถียงนาอีหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันจะเป็นไม้แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะเป็นไม้แข็งแรง เพิ่นกับมันก็ปลูกไม่ยากเนาะจ้ะนี่เป็นป่าเห็นบ่จ้ะป่า เป็นป่าเลยจ้ะเป็นป่าตัด ลำหมึกใหญ่ลำงามเนาะจ้ะเนาะ พอดีย้ายมาผ่านมาว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าเตี้ยเนาะจ้ะ เตี๋ยวเป็นร้านป้าเตี้ย พอดีเห็นเพิ่นตัดก็เลยมาถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปหยังเอาไปเผาถ่านเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะเป็นกอง เอาไปเผาถ่านแม่นบ่ปูเนี่ยอันชุดเนี่ย เอาใส่มาไปเผาถ่านเมื่อยบ่ <laughs> เบิดแห้ง เออเนาะ เมียนอยู่กว่าสิดันเนาะ ห่อนอีหลีไปเผาถ่านโอ้
โอ้บ่มีลมมันบ่มีลมเนี่ย
เมียนอยู่มันมีลมมันแดด
นอกจากกันแม่ตัดออกไปจากพุ่นจะมีอยู่
เมียนอยู่นี่
มันสิอยู่เจียวพุ่นน่ะลมมันสิมาจากพุ่น
เมียนอยู่
ป่าอ้อย มันหลบเนาะหม้องเนี่ย
อันใช้เวลาปลูกจักปีนี่ต้นคาลิปตัส
โอ้ยมันก็3 ปีตัด
3 ปี
3 ปี 4 ปีตัด
อ๋อ
มันก็บ่ทนดอก
3ปี เมียนอยู่
โม ใหม่มันเร็วใหม่มันไงเร็วใหม่นั่น
เมียนอยู่จ้ะมันไม่ต้องมารักษาคืออันพวกอันนั้นเนาะ
บ่มันบ่คือนั่นแม่น
คือพวกไอ้ต้นสักตรงต้น้สักอันเนี้ย
โอ ย 30 ปียังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังได้อยู่
<laughs> บ่ได้ อันพวกอันยางพวกนั้นเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
อันนี้หนูมาไทยไอ้ให้ FC เบิ่งลง YouTube จ้ะลง YouTube อ๋อ เกษตรกรเนาะจ้ะเนาะเกษตรกรเพิ่นซื้อปูหยังจ้ะ
จ้า สมบูรณ์
ปูสมบูรณ์จ้านี่เกษตรกรคนขยันเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ <laughs>
จ้านี่เพิ่นกระตัดนี่เป็นไม้เนาะจ้ะนะเป็นไม้ ยูคาลิปตัส เนี่ยภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นกำลังจากตะเค็ดหน้า เฮ็ดหน้ามากะ มีรายได้พิเศษนี่สิกระปลูกเนาะแต่เนาะมันจะปลูกง่ายต้นกะลิตัดเนาะ มันตัดเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นเพิ่นเอาใส่รถไป อันนี้ก็สิเผาถ่าน อันนั้นก็จะไปเฮ็ดแบบ อีหยังอ่ะไปเฮ็ดแบบ เถียงนาอีหยังเนาะจ้ะอุปกรณ์เล็กๆเนาะจ้ะเนาะ นั่นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ทุ่งนาเพิ่นเนาะจ้ะทุ่งนาเพิ่น อันนี้จะเป็นป่าข้าวโพดภูมิปัญญาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามนะจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ